สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า The Apocalypse นะครับผมเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับผมซึ่งการที่จะเล่นเอาชีวิตรอดจากซอมบี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมคือคุณจะต้องเอาชีวิตรอดตั้งแต่ตอนตี 1จนถึง7โมงเช้านั่นเองนะครับผมซึ่งจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมก็ได้เล่นเป็นช่วงแบบ เป็น EP ที่0นะก็คือ EP ที่0ก็คือจะไม่มีเสียงผมพากย์พูดนะครับผมแต่ครั้งนี้เนี่ยผมจะมาเล่นไปด้วยแล้วก็พากย์ไปด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแต่ครั้งนี้เนี่ยผมจะมาเล่นแบบวิธีแบบยังไงดีผมจะเอาฉบับของผมว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้คือจะมาเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมจะเล่น map Mansion ดีกว่าน่าจะเล่นคลิปเดียวนั่นแหละหากว่าผมเอาชีวิตรอดได้แค่คืนเดียวนะ น่าจะมีเพียงนะหากว่าอยากจะให้เล่นต่ออีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมรวมถึงกดไลค์ให้ถึง10ไลค์ขึ้นไปนะครับผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผมโอเคเปิดมาปุ๊บก็จะได้เอาความสามารถนะครับผม มีเปิดมาปุ๊บผมเอาขวดน้ำดีกว่าสำคัญ ดื่มน้ำก่อน จะได้วิ่งเร็วขึ้น บางคนก็มีเลื่อยนะเลื่อยต้องใช้ game pass เท่านั้นครับผมเฮ้ยตูตีมา ตรงนี้มันจะมีปืนลับนะครับผมอันนี้สำหรับใครที่ไม่รู้อันนี้ก็สามารถดูตัวอย่างผมได้เลย กดลุกปุ๊บ ตรงนี้จะมีปืนทอมสันสีทองนะครับผมนี่ผมก็ได้ปืนทอมสันแหละจริงๆคุณจะใช้ มันเป็นดาบสีทองได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่ใช้นะครับผม เอาปืนพกทิ้งไปปืนกระบอกแมวตูตียังพอได้อยู่นี่ทีนี้ก็ได้อาหารนะเอาอาหารมาสำคัญตูตีดีกว่าอ่ะยังพอได้อยู่ตูตี แล้วก็อย่างแรกเลยคือการที่เอาชีวิตรอดอ่ะคุณจะต้องเอาแบบ สังเกตว่าตรงข้างล่างแถบสีเหลืองก็คือแบบความหิวนะครับผมหากว่าความหิวของคุณหมดเมื่อไหร่ปุ๊บเลือดเราจะลดไปด้วยนะครับผมหากว่าคุณต้องการอาหารมากด้วยนะครับที่สำคัญคือแบบเกมนี้ไม่ต้องใช้อาหารด้วยนะครับผม อ่ะกินอาหารไปโอเคอาหารกระป๋องก็ยังดีอยู่ส่วนคนที่มีเลือดปุ๊บก็ใช้ game pass เท่านั้นนะครับผม ว้าวรู้สึกมีอะไรในรถอยู่ปืนพกแมว ได้อันนี้แหละ ผมเอาปูตีดีกว่า จริงๆมันต้องมี ยังไงดีโชกุแมว ปืนทองดีสุดนะใครที่เจอเดี๋ยวสปอนหน่อหน้าเลยเตะครับมอนดีเลยนี่คือเล่นบุคคลที่สามารถใครเล่นในคอมมันถือว่าแบบง่ายดีนะครับผมใครที่เล่นมือถือผมก็แบบพยายามเล่นให้ถนัดนะครับผมช่วงแรกๆผมอาจจะแบบงงๆนะครับว่ามันวิธีเล่นเป็นยังไงแต่ผมรู้วิธีเล่นแล้วนะครับผมโอ้โหมากันเพียบ เปิดมาปุ๊บไอ้ตัวโดดน่าจะเป็นคนนั่นแหละบางคนก็เป็นคนเล่นเฮ้ยหมดกระสุนเปลี่ยนกระสุนก่อน เอาตูตีดีกว่าลืมไป ถ้าเกิดตัวซอมบี้ประเภทระเบิดอันตรายสุดนะครับผมพยายามหลีกเลี่ยงไอ้ตัวระเบิดไอ้ตัวเบิ้มนะครับผมจะเรียกว่าไอ้ตัวบึ้มดีกว่านี่เลี้ยงแสงได้โคตรเท่จัดอ่ะเดี๋ยวปืนอะไรเนี่ยว่าปูตีมีเท่าไหร่เนี่ยปูตีจะหมดทิ้งไป ปืนอันนี้ก็ได้แต่ว่าการยิงปุ๊บมันจะต้องกดกิ๊กกิ๊กกิ๊กนะครับผม นี่ อันนี้กดไฟฉายได้ ไฟฉายดิ เอาไฟฉายไม่ติดอีกปะโถ โอเค พอวางสักที เดี๋ยวจะหาอาหารก่อนแต่ว่ามีไอศครีมนะก็ยังอกได้อยู่นะได้อยู่ ผมจะหากล่องกระสุนให้ดีดีได้ยังไงมาแล้วเปิดมาก็นี่แน่ โหลดกระสุนก่อนยิงปืนโหลดกระสุน status นี่เล่นแบบ safe นะครับผมจะอันนี้คือผมจะเห็นตรงสกอร์ผมนะนี่สกอร์ผม นี่จะได้เห็นชัดๆว่าผม kill เท่าไหร่ชัดเจนเลย แต่ผมจะเน้นเรื่องเอาชีวิตรอดแล้วก็นะครับผม ส่วนกล่อง ไม่มีกล่องอาหารผมจะรอขีดเลือดประมาณเกือบลดเกือบครึ่งหนึ่งปุ๊บผมจะใช้ปืนทอมสันนะครับผมแบบสีทอง ส่วนปืนเฮ้ยนี่ไงกระสุนผมจะให้กระสุนให้จริงๆให้ปืนให้เพื่อนนะอ่ะวางเดี๋ยวผมจะเก็บกระสุนให้นะ หรือไม่ก็ผมกินไอศครีมก่อนแล้วก็น่าจะให้ได้ แต่ก็นะ ไอศครีมไม่มีคนหยิบงั้นก็เอาใส่กระสุนนี้ให้หมดก่อน ทอมสันนี่เท่าไหร่นะทอมสัน ตัวกระสุนก่อนอ่ะทอมสันนี่จำนวนบรรจุเท่าไหร่นะ100โอเค ไอศครีมเฮ้ยเอาไอศครีมมาโอเคพอยังชั่ว เพราะว่าผมไม่มีอาหารไง รู้สึกว่าเดี๋ยว มีตัวมาขวาง บางคนมันจะเป็นเดี๋ยวไอตัวระเบิดช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน ไอตัวขายมันก็วิ่งโคตรไวด้วยไอเนี่ยตัวปัญหา ถ้าใครเจอคนเล่นปุ๊บก็ต้องระวังดีๆมาชอบโดดยิงไปด้วยแล้วก็โดดไปด้วยอ่ะมันเอาง่ายๆเรายิงไอตัวที่มีก็เด็กวะ นี่แหละเดี๋ยวเราลองเล่นบุคคลที่หนึ่งดิ คือแรกมันจะแบบน้อยๆนะครับผมแต่พอคืนต่อไปปุ๊บความ ยังไงดีนรกแตกเลยนะครับผม ตอนนี้มีโอเคปืนนี้ด้วยได้อยู่พอได้ทอมสันไว้เป็นปืนไม่ตายแหละทำไม่ตาย ส่วนขีดหลอดผมจะมีไอศครีมกินปุ๊บเลือดทั้งความหิวเต็ม 100% เลยอ่ะเอาง่ายเลยมันเป็นยาชูกำลังแต่ว่าหยิบได้แค่ชิ้นเดียวนะครับผมคุณจะไม่สามารถหยิบต่อเนื่องได้เลย ตัวระเบิดเรียบร้อยลืมซะ โอ้ตัวกระสุนก่อนคุณจะหมดแล้วเตรียมตัวลาได้เลย หมดทิ้งไปทอมสัน ระดับทองนี่โคตรเทพจัด เดี๋ยวเอากล่องปฐมพยาบาลมาเนี่ยได้ไหม เดี๋ยว จริงๆเอากินไอศครีมก่อน กินกี่มื้อเนี่ยถ้ายิ่งมีปืน
Ice cream.
นี่ ครับอาหารมา ทอมสันสีทองระดับทองนี่ อันนี้คือเป็นปืนหนึ่งตามที่หายากนะใครที่อยากจะเล่นแบบเหมือนผมก็ดูได้เลยนะครับผม คุณก็ได้ปืนทองแบบฟรีๆชิวๆจริงๆมันจะมีแบบชิ้นส่วนเหล็กกันนะแต่ว่าแบบหากว่าผมจะหาวิธีได้ชิ้นส่วนเหล็กกันเนี่ยก็หวังว่าในอนาคตผมจะทำแน่นอนนะครับผมแต่นี่ผมวิธีได้ มีปืนทอมสันสีทองนะแบบง่ายๆเลยจริงๆมันมีดาบซามูไรสีทองนะก็อีกคลิปหนึ่งนะครับผม คราวหลังเท่านั้นนะครับ ทอมสันสีทองโคตรแบบ ผมนึกถึงเกมแนวแบบ ลิงดิแมชชีนประมาณนั้น ผมคิวไป21แล้ว พอประมาณสัก6 โมงปุ๊บน่าจะแบบ เยอะสุดแหละซอมบี้มันจะมาโคตรเยอะมากเป็นฝูงเลย เป็นไงมาแล้ว โอเค บางทีก็โอ้โหนี่อึดจัด หากระสุนกล่องกระสุนอ่ะสำคัญ ถ้ามีกล่องกระสุนยิ่งดี อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่มันเป็นถ้วยรางวัล ตรงนี้ ไม่มี จะหากล่องด้วยนะครับผมส่วนขวานก็ไม่ต้องละไม่ต้องใช้อะขี้เกียจ แต่ผมมีปืนเทพแหละ ใช้ไม่เอา ปืนเรืองแสงโคตรดีจัด ตรงนี้เนี่ยโอเคไม่มี ผมไอตัวต้องลองไอตัวระเบิดนี่แหละตัวที่แบบมันจะแบบมองไม่เห็นจับๆเลย กินอาหารก่อน ผมกิน3 มื้อนะถ้าเกิดใครเจอไอศครีมก่อนอ่ะก็ยิ่งโชคดีมากนะ เป็นแบบอาหารฉุกเฉิน ตอนนี้ ตีห้าครึ่งแล้ว ตีห้าแล้วครับผมจังหวะนี้ มีสว่านโอเคช่วย นี่เบสบอล กล่องกระสุนบอมีอาหาร ยิงมีกล่องกระสุนก็ยิ่งดีนะสำคัญมาก คือมันจะมีปืน respawn ตรงจุดที่เดิมนะถ้าจำไม่ผิด แต่ก็นะ ตอนนี้จ้ะตี 5นะตอนตี 5มันไม่ใช่6 โมงนะคือแบบมันต้องถึง7 โมงเต็มๆนะครับผมมันไม่เหมือนกับเกม Five Nights at Freddy's นะมันเหมือนจะตีแบบ6 โมงเช้ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม นี่ยิงหมูคณะโอ๊ยไอตัวคลัสนี่นะ บางทีก็เป็นบอทสบายๆเห็นไหมมันจะมีชิ้นส่วนชื่อแบบบาเลประมาณนั้นบาเลน ของปืนเลกันนั่นนะครับผมมันจะมีชิ้นส่วน4 ชิ้นด้วยกัน ปืนนี้ไม่เอา เจดี ปืนนี้ มีขวดน้ำ กินอาหารก่อน สำคัญมันจะได้เดินเร็วขึ้นนะครับผมหากว่าเดี๋ยวมาแล้วตัวปัญหามาแล้ว ไอ้นี่คนเล่นแบตเหลือ 10% ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับผมไม่ต้องกลัวครับผมไม่ต้องกลัวกระสุนเยอะเยอะจัดจริงๆฮะ เฮ้ยไอตัวระเบิดไอ้บึ้มไอ้บึ้มไอ้บึ้มมาไอ้บึ้ม ตายแตกสวยฮะ บางทีก็เป็นคนบอทเล่นด้วยนะครับผม ต้องดูดีๆ กินอาหารก่อน จิบน้ำมาโอเคต้องกดข้างซ้ายด้วย กระสุนโอ้โหเยอะอยู่ แต่ถ้าเกิดมาเยอะๆผมจะลองแบบถ่ายนะจะได้แบบมุมสวยๆดี พอจะ6 โมงเช้านะครับผมมาลุ้นกัน หาตัวที่มันอยู่สปอนก็คือแบบมันจะเป็นคนด้วยนะครับผม นั่นอันนี้คนอันนี้ใช่เลยคน หนีเป็นไหม อยู่มุมอยู่นี้นะ ฮะ โอ้โห มันยิงเลยไหมประเภทคนมันชอบแบบ ผมเล่นมือถือนะครับผม เล่นบุคคลนี้อยู่ไม่ใช่หลบได้ไหมหลบได้ไหมหลบไม่ได้ตี <laughs> ไม่หลบไม่ได้ตีเฮ้ยโอ้โหมาเรียกพวกมาเรียกพวกมาเลยเฮ้ยโอ้โหเด้งกระจุยเลยเดี๋ยวไอตัวคัน กระสุนบอมมีแล้ว กระสุนบอมมีแล้วครับผม ไอตัวคานเดี๋ยวผมดี จบ ไม่คิดเขาอย่างชัวร์หน่อย นี่ไงปืนล่างโอเคปืนฉุกเฉิน โอ้โหพี่หมีไอหมีพี่หมี ยิงพี่หมีก่อนโอเค ปิดไฟฉายก่อนเปลืองขี้เกียจ โอเคมีเพื่อนช่วย ไอตัวระเบิดโอเคมันอยู่ล่าง ตัวนี้ไอตัวนี้ เฮ้ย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 แน่แน่บืมเองปะโท อดคิวเลย ปืนทอมสันระดับทอง <laughs> 7 นัดสุดท้าย เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ กินน้ำก่อนชื่นใจ เอาอะไรมาหยิบเล่นๆแล้วกันอ่ะตูตีเท่าไหร่เนี่ยอ่ะ22เก๊หยิบมาก็ได้อ่ะหยิบเล่นๆอ่ะ โอ้ชิวๆสบายสบายถูกใจจัง <laughs> ทอมสันระดับทองแบบหาโคตรง่ายง่ายเฮ้ยไอ้บึ้ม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 มาไอ้บึ้มจะเรียกว่าไอ้บึ้มเลย เฮ้ยไอ้มันอยู่ในท่ออยู่ในท่อ แล้วสิ5 4 3 2 1เอาหมดปะโทปูติปูติก็ได้ปูติช่วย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 7 โมงเช้าแล้วครับผมโอเค ผมคิวไปเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะผมก็ได้สังเกตตอนจบคลิปนะครับผมโอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้คือวิธีได้ปืนทอมสันระดับทองนะครับผมโอเคก็ก่อนจะเริ่มจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมการทำคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ